สวัสดีค่ะ ทักทายกับครัวสาวอุบลค่ะ ครัวสาวอุบลพามาหาหน่อไม้ไปแกงค่ะ สิคือบ่น้อ แกงหน่อไม้แซ่บๆ สิได้จักหน่อบ่น้อ คือหน่อน้อยแท้ล่ะ สองกอสามกอจ้า ว่าสิมาหาหน่อไม้สดๆ แกง บ่มีจักหน่อค่ะ บ่สิได้ไปตลาดบ่ สิได้หน่อไม้ดองบ่น้อแกง กอหน่อไม้อยู่ออสเตรเลียจ้า กอบ่ใหญ่ดอก กอน้อยๆ หนึ่ง โอ้ย <laughs> แหนงนี่ไผน้อมาหักนี่ หน่อนี่ ว่าสิมาหาหน่อไม้ไปแกง บ่หมานดอก บ่หมานดอก บ่คือดอกจ้า เดี๋ยวไปซื้อเอาอยู่ตลาดเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้าให้กำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อกำลังแรงใจให้ครัวสาวอุบลให้เด้อค่ะ ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ